ลอง test ไม่เคยเล่นเลย <laughs> พี่ผมมิวสิกสวัสดีค่ะ จากพี่ยูนะคะ งั้น ออกกำลังกายเสร็จก็ไปกินข้าวเนาะ <laughs> สั่งปูสวัสดีค่ะพี่แดง พี่แดงน้องลงมาเอา ของมาเอาพัสดุ แต่ไอ้ตรงที่เขารับอ่ะเขารับฝากพัสดุอ่ะดันปิด <laughs> น้องก็เลยแบบ เดินมาตรง ฟิตเนส กีฟแม็กร็อกสวัสดีค่ะ ฮัลโหล มันจะสั่นหน่อยนะคะ กิน สวัสดีค่ะฮัลโหล Last World สวัสดีค่ะ How are you? Thanks for support. โอ้ยแล้วน้องจะปวดขาไหมเนี่ย Hi Vicky, How are you friend? น่าจะเป็นตัวอื่นๆนะพี่ก็เปิดไฟให้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ครั้งแรกที่เข้ามาไม่รู้อีโหนอีเหน่เลย สวัสดีค่ะพี่ๆ Next week I join your membership. Wow, thank you. ไม่มีหมูเลย <laughs> นู่นไง นางจะไปสั่งร้านข้าวนู่นนู่นนู่น Now I have no money. โอ้ย No problem, no problem, Vicky. Don't worry, don't worry. I don't have money too. Money in Thailand very difficult. I think on the around the world too. ให้มันติดคนอื่น พี่ยูถ้าเราได้ออกประจำมันก็โอเคเนาะ มันฝืดจริงแหละตัวที่รถยืนอยู่อ่ะ I'm Vicky from India. Everybody, please my friend Vicky. He very kindly and friendly. He live in India and he very good friend. ไม่ได้เปิดเหรอ เปิด ใช่ค่ะ ไม่ได้ โอ้ พี่แดงน้องเอาลงมาน้องเอาลงมาเครื่องเดียว ทำไงอ่ะ จริงอ่ะพี่แดงน้องลืม เออพี่แดงแล้วเราจะทำไงคะ เอาเครื่องลงมาเครื่องเดียวอ่ะ ถ้างั้นน้องเอาแค่แบบว่าให้มันเป็นคลิปเนาะ น้องจะเปิดหน้าใหม่มันก็ไม่ได้ มันก็จะต้องปิดไลฟ์ไปเลยใช่ไหมคะ มีแต่เขาบอกว่ามีแต่บันทึก แล้วก็แชร์ ตลอดเลยอะพี่แดงหนูอะ